วันนี้นัดพี่ฝนว่าจะเข้าไปเล่นเกมออนไลน์ เกมใหม่สุดมัน นี่คือหอพักของพี่เอกเองในเกมนี้ เอาละ เดี๋ยวเปิดเครื่องคอมแล้วเข้าเล่นเกมเลยดีกว่า พี่ฝนน่าจะเข้าไปก่อนแล้ว อยากรู้จังเลยว่าพี่ฝนจะเล่นแล้วเป็นยังไงกันนะ เอาละนะ กำลังล็อกอินเข้าไปในเกมแล้ว โอ้โห เหมือนจริงมากเลยนะเนี่ย พี่ฝนอยู่ไหนกันเนี่ย
แย่แล้ว แย่แล้วหมูป่า
นัดเอาไว้นี่นะว่าจะมาเจอกันตรงจุดเริ่มต้น
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
แล้วตัวเองก็เล่นเกมไม่ค่อยเป็นด้วยเกมแนวนี้ ไปอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อย่าตามมา
โอ้มีคนเข้ามาเล่นเยอะแล้วเหมือนกันนะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยงั้นเหรอ
แย่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
หมูป่าออกอาละวาด
ข้างหลังนั่นคุ้นๆชอบกลแฮะ
ช่วยด้วย
ใช่พี่ฝนหรือเปล่าเนี่ย
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ยเข้ามาหรือยังนัดไว้ทำไมไม่มาสักทีนึงเนี่ยฮะ
น่าจะพี่ฝนจริงๆด้วยทุกคนอ้าว
ฮะฮะเอ้ย
เดี๋ยวก่อน พี่ฝนกำลังโดนหมูป่าไล่อยู่
แย่แล้วแย่แล้วช่วยด้วย
รอก่อนพี่ฝนจะวิ่งไปไหนกันล่ะ
อ๋อเสียงคุ้นๆใช่ไหมแหละ
ใช่แล้ว อุ๊ย โอ้ หมูป่าช่วยด้วย
แย่แล้วแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไหนบอกว่าจะเข้ามาเล่นเกมตั้งนานแล้วไงอ่ะ
แล้วทำไมพี่ฝนเข้ามาก่อนล่ะ
อ๋อก็เข้ามาก่อนไง
เอา เอาคุณหมูป่ามาแล้วต้องหลบก่อนนะ
<laughs> ทำไงอ่ะ
ต้องระวัง มา เดี๋ยวเราสองคนช่วยกันจัดการเจ้าหมูป่าตัวนี้ดีกว่า
นี่คือ monster เหรอ
ใช่ นี่คือ monster ในเกมที่ออกทำร้ายคนในเมืองอ่ะ
อ๋อแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
จัดการเลยพี่ฝน
จัดการเลย
นี่แน่ โอ้โห
จัดการ
เขาแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแย่แล้ว
จัดการได้แล้ว
หายไปแล้วพวกเรา
เขาจะหายไปแล้วเราจะได้เงินมา
เราจะได้เงินมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว คนที่จัดการก็จะได้เงินมา แต่ว่าถ้าเราจัดการสองคนน่าจะหารสอง พี่ฝนทางนี้มีคนด้วยอ่ะ
จะไปไหนอ่ะ
เขาเป็นใครกันเนี่ย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ เขาเป็นเทรนเนอร์สำหรับผู้เล่นใหม่น่ะ
จริงเหรอ
ลองถามเขาดูดีกว่านะ
สวัสดีค่ะคือว่าพวกเราเข้ามาเริ่มเล่นเกมใหม่จะต้องมีภารกิจอะไรบ้างเหรอคะ
สวัสดีครับ สำหรับผู้เล่นใหม่จะต้องทำการรับ quest ด้วยนะครับ
หืมเดี๋ยวก่อนนะที่นี่เราจะต้องทำภารกิจอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ quest แรกคือกำจัดหมูป่าที่ทำร้ายชาวบ้านแถวนี้นะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อืม เราต้องจัดการคุณหมูป่าห้าคน อยู่ไหนครับ
แล้วยังไงต่อ
เพื่อมารับ quest ตรงนี้ต่อไงพี่ฝนเราจะได้เงินแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านได้ด้วยนะ
อ๋อช่วยเหลือชาวบ้านนะ
นั่นไง โห หมูป่าทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
หมูป่าเขาอยู่ในป่าแต่ว่าอันนี้เป็น monster
ใช่แล้วเป็นหมูป่าที่ชื่อว่าเลเซอร์โบ
เป็น monster ไง
เราจัดการได้แล้ว
ได้แล้วสอง
เราสองคนช่วยกันจัดการได้ โอ้ มีแดดด้วย
อ๋อนี่ไงสามแล้ว
ถ้าเราช่วยกันเราจะจัดการได้ง่ายกว่า ถ้าเรามีเพื่อนหลายๆคนต้องช่วยกันได้เยอะแน่นอน
มาแล้วพวกเรา
พี่ฝนระวังด้วยนะ
จัดการเลย
ตรงนี้มีอะไรอยู่ด้วยก็ไม่รู้แฮะ
ดูเหมือนว่าจะมีกล่องสมบัติ
กล่องสมบัตินี่งั้นเหรอ
กะโลโกเก๊ก
โอ้พี่เอกได้อาวุธใหม่แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วเป็นของเลเวลสอง
ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีรูปสัญลักษณ์ค้อนอะไรบางอย่างนะ
เป็นค้อนแสดงว่าเอาไว้อัปเกรดอะไรบางอย่างแน่นอน
เดี๋ยวพี่ฝนไปเก็บมั่ง
โอ้โห พี่ฝนดูดิ
นี่ดาบใหญ่โตขึ้นมามากเลย
ดาบใหญ่ขนาดนี้เรายังถือไหวเลยนะเนี่ย
เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอัศวินหรือเปล่า
เราเป็นแค่นักผจญภัยแต่ว่าทำไมหมูป่าตัวนี้ถึงตัวใหญ่จังเลยโอ้
เราเป็นนักผจญภัยเหรอ
ใช่แล้วเราเป็นนกผจญภัยแล้วก็นี่คือ
บอส
บอส
บอสหมูป่า
บอส บอสจริงๆเหรอทำไมเราจัดการเขาง่ายจังเลยอ่ะ
เรามากันสองคนไง
อืมก็จริงอ่ะนะเพราะว่านี่แค่คุณหมูป่าเท่านั้นเอง ต้องรีบจัดการเพื่อไม่ให้คนในหมู่บ้านของเราจะต้องเจ็บตัวจาก monster พวกนี้นะ
มาแล้ว
เหลือแค่หนึ่งโตเอง เอาละภารกิจจัดการหมูป่า
สำเร็จ
ฮะพี่เอกได้ได้อาวุธใหม่มาพี่ฝน
อัปเกรดเลเวล
มาดูอะไรนี่เร็ว
ไหนอะ
อาวุธใหม่เมื่อกี้อ่ะ
ไหนอะไม่เห็นจะมี
เป็นเป็นเป็นดาบยาวๆแปลกๆด้วยดูดิ
ไหนเราเปิดออกมาให้ดูก่อนเร็วเข้า
ไม่ใช่ตรงนี้อยู่ตรงไหนกันนะ
อยู่นี่นี่ไงอยู่ที่ดาบ
อ๋อนี่ไงอยู่ Inventory อยู่นี่เองโอ้ต้องมีเลเวลห้าถึงจะใส่ได้
ตอนนี้เรายังเลเวลไม่อัพใช่ป่ะ
เราเลเวลสามยังสู้เขาไม่ไหว
เพราะฉะนั้นเราจะต้องต้องทำอะไรต่อนะ
ต้องเก็บเลเวลจากการรับ quest แล้วก็จัดการพวก monster แถวนี้ไปก่อน แต่ว่าพี่เอกใส่อันนี้ได้แล้วนะดาบทองแดง
ดาบทองแดง
ใช่ดาบทองแดงได้มา นี่แน่นี่ อุ้ย
โอ้ดูเหมือนว่าหมูคุณหมูมอนเตอร์นี่เราจะสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นนะ
ใช่ งั้นพี่เอกว่าเราตรงไปทางนั้นกันดีกว่า ทางนี้พี่ฝน
ทางไหนอ่ะ
พี่เอกเห็นประตูแปลกๆ แล้วก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าผานะ
หรือว่าจะเป็นประตูว้าไปไหนก็ได้หรือเปล่า
ไม่น่าจะวาร์ปนะ พี่เอกว่าข้างในต้องมี monster อยู่แน่นอนเลยแบบเนี้ย
โอ้โหประตูประตูสีชมพูสวยชะมัดเลย
ก่อนอื่นไปถามผู้ชายคนนั้นกันก่อนดีกว่า
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราเป็นนักผจญภัยนะคะ
สวัสดีครับ ที่นี่สามารถรับ quest เลเวลสองและสามได้นะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วครับผม
โอ้ดีจังเลยเพราะฉะนั้นเรารับภารกิจมาแล้วก็ไปผจญภัยกันต่อ
เขาบอกว่าจะต้องจัดการคุณเต่าขี้โมโหก่อน
นี่คุณเต่าคุณเต่าขี้โมโหอย่างนั้นเหรอ
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
เขากลายเป็นก้อนหินไปแล้ว
เมื่อตะกี้เป็นท่าจัดการของพี่ฝนไม่ใช่เหรอก้อนหินน่ะ
จริงเหรอ
เออแต่ของพี่เอกเป็นดาบแบบพุ่งไปแทงแล้วกลายเป็นสีม่วงๆอ่ะ
โอ้แบบนี้นี่เองพี่ฝนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อ้าวแล้วกดใช้ไปตอนไหนล่ะ
ก็เขามีมีให้เริ่มใช้ก็ใช้อยู่
อ๋อแบบนี้นี่เองนี่นี่เราสามารถเรียน skill พิเศษเพิ่มได้ด้วย
อ๋อแบบนี้นี่เองกดไปกดมาได้เฉยเลย
เอาละคุณเต่าโกรธพวกนี้เราต้องจัดการให้ได้ทั้งหมดห้าคน
งั้นพี่เอกจัดการได้เลย
โอ้ เขาเขาเขาหมุนได้ด้วยอ่ะ
แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะมีอะไรนะ
เขามี skill พิเศษเป็นท่าไม้ตายของเขา
เออ
ทางนี้ต้องจัดการก่อนพี่ฝน
จัดการแล้ว
มาตรงนี้เร็วทางนี้พี่เอกเจออะไรก็ไม่รู้
ไปไหนอะบอกก่อน
นั่นไงตรงสะพานท่าเรือนะพี่เอกเห็นกล่องสมบัติไปเก็บกันดีกว่า
อ๋อกล่องสมบัติจะมีอะไรบ้างนะเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเราต้องจัดการคุณเต่าโกรธพวกนี้ออกให้หมดเพราะไม่งั้น
หล่นหล่นเดี๋ยว
ฮะ
หล่นหล่นนะ
ปีนขึ้นมาใหม่เร็ว
เดี๋ยวมาใหม่
พี่เอกเจอไส้เดือนอะ
ไหนอ่ะ
ลองตกปลาดูดีกว่า
เออ ตรงนี้มีทะเล
อืมตกปลาเลย
ตกปลาได้เลยเหรอ
ใช่แล้วเราสามารถใช้ไส้เดือนที่เราได้มาเมื่อกี้ลงไปตกปลาได้นะพี่ฝน
โอ้สุดยอดเลย
เอาละจะได้อะไรขึ้นมากันนะ
มันงามาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
พี่เอกได้อะไรมา
นี่คืออะไรอ่ะ
ขยะหรือเปล่า
ไม่ใช่ขยะงั้นเดี๋ยวลองตกดูใหม่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่ อะไรอ่ะ
shark fin งั้นเหรอ
ไม่รู้จักอ่ะ
งั้นก็เก็บไว้ก่อนละกันเผื่อเอาไว้ใช้ทำอะไรได้นะพี่ฝนนะ
นี่พี่ฝนตกได้ก้อนหินมา
นั่นมันผลึกไม่ใช่เหรอก้อนหินตรงไหนกันนะ
เอาเอาเป็นคริสตัลเหรอ
ฮะทางนี้
เดี๋ยวก่อนนะเราสามารถนำคริสตัลมามาขายได้เปล่า
ไม่ได้ให้ออกมาขายนะครับอันนั้นต้องเอาไปอัปเกรดของคุณช่วยรับ quest นี้ทีครับ
quest อะไรอย่างนั้นเหรอคะ
quest เปิดเหมืองด้านหลังเนี่ยนะครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ข้างหลังดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเป็นถ้ำอะไรบางอย่างนะ
พี่ฝน
ฮะไปไหนอ่ะ
บอสคุณเต่าโกรธโผล่มาแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่โอ้โหมาแล้วจริงด้วย
โอ้โห เขาเขาตัวใหญ่ระวัง
ไม่เดี๋ยวพี่พอช่วยจัดการ
โอ้โหเขาหมุนเอ๊ะ
เข้าไปแล้ว
เราจัดการเขาได้แล้วเหรอ
ใช่เขากลับบ้านแล้ว
อ๋อเพราะว่าเรามีกันสามคนนี่เอง แต่ว่าเราต้องจัดการให้ครบสิบเลยนะ
สิบเหรอ
ใช่พอจัดการครบสิบเรียบร้อยเนี่ยเราก็กลับไปหาคุณ quest คนเมื่อกี้อะพี่ฝน
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วเราก็น่าจะผ่านประตูนั้นไปได้
อ่ะได้เลย
แล้วนี่วงอะไรเนี่ย
ตอนนี้เหมือนกับพวกเราอยู่ในการ์ตูนเลย
ใช่แล้วนี่วงอะไรเดี๋ยวขอเปิดก่อน
นอนหลับแล้วก็มาเกิดใหม่ในนี้
ไม่ได้เกิดใหม่อะดิ
<laughs> จริงเหรอ
แล้วเข้ามาเล่นเกมเฉยๆ
อ่ะเข้ามาเล่นเกม
เดี๋ยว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 
ฮะ
ระวัง
ระวังเรื่องอะไรอ่ะ
เขาออกมาเยอะเลย
อ๋อแสดงว่า วงอันนี้น่าจะเป็นที่เกิด
เขาเป็นวงเวทเพื่อเพื่อดึงคุณเต่าโกรธออกมาจากอีกมิตินึงอ่ะ
งานพวกเรานี่เลยช่วยพาเขากลับบ้าน
แล้วพี่ฝนเนี่ยกำลังจะตุยอยู่แล้วนะไปยืนค้ำอยู่งั้น
พาเขากลับบ้าน
ยืนอยู่ตรงกลางเฉยเลย
เอาช่วยกัน
นี่เรียบร้อย
ผ่านแล้ว
เราจัดการคุณเต่าโกรธแถม quest เราก็สมบูรณ์แล้วด้วยพี่ฝน
ภารกิจเรียบร้อย
ลองไปถามคนนั้นดูดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรให้เราได้บ้างอะนะ พี่เอกเห็นว่าเป็นก้อนหินเรียงเรียงกันอยู่
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เสียงหล่อมากเลย
ถ้าจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้นะครับ
นี่โอ้โห สุดยอดไปเลย
ก้อนหินนั่นที่แท้เป็นเหมืองเก่าเหรอเนี่ย
ใช่หล่นลงมามีประตูเข้าไปได้ไง
ด้านในพี่เอกคิดว่าน่าจะเชื่อมต่อไปที่ไหนบางที่ด้วยนะ
น่าจะเป็นเหมืองเก่า
หรือว่าเป็นดันเจียน
ดันเจียนเหรอ
ไม่ใช่ดันเจียนละ
มันเป็นประตู
พี่เอกว่าเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเราเดินอ้อมมาก็ได้
เราเดินอ้อมไม่ได้นะภูเขาสูง
<laughs> ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เราปีนได้
พี่เอกเจอกล่องสมบัติอีกแล้ว
นี่เลยเปิดกะลุกุกีก
จะได้อะไรกันนะ
มีหน้าพี่ฝนอยู่ตรงต้นไม้ด้วย
อ๋อใช่แล้วแล้วหน้าพี่ฝนทำไมไปอยู่ตรงต้นไม้อะ
<laughs> ไม่รู้
ฮะ
<laughs> นี่คือร้านค้า
ใช่เขาขายชุดเกราะใหม่ด้วยพี่ฝน
โอ้ยอย่างเท่เลยพวกเรา
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะซื้อชุดเกราะสีส้มนี่ละกันเป็นเกราะหนังอ่ะ
ก่อนหนังเหรอ
ใช่ซื้อ
ราคาแพงไหมอ่ะ
ราคาห้าร้อยกว่าๆแล้วก็ใส่ตรงไหนอ่ะใส่ตรงใส่ตรงนี้นี่อ่า inventory เจอแล้ว
ผ่านไหมผ่านไหม
ใส่มาแล้ว
เป็นไงมั่ง
เป็นสีส้มเป็นเกราะหนังเงาแวววับเลย
อ๋อดีเหมือนกันนะ
อืมพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีกเอ๊ะซื้อด้วยเหรอ
ใช่
อืมตรงนี้จะมีคุณหมาป่าออกอาละวาดต้องจัดการก่อนพี่ฝน
จัดการแล้ว
ถ้าเราไม่จัดการคุณหมาป่าละประชาชนในเมืองจะต้องลำบากแน่นอนเอาละจัดการให้ครบเลย
เหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคเก่าใช่ไหม
เราอยู่ในยุคไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามีหมาป่ามีหมูป่าด้วยนั่นน่ะ
หมาป่าตัวใหญ่มากเลยคุณหมาป่า
พี่เอกได้ดาบใหม่มาเอามาใช้ได้แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
นี่คือดาบที่เราได้มาจากตอนที่พี่เอกตีคุณหมูอ่ะนี่
เรียบร้อย
อย่างเท่เลยเห็นเปล่า
ใช่
แต่ว่ารู้สึกว่าพลังที่จะใช้ได้มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
หมายความว่าไงเลเวลเราอัพหรือเปล่า
ไม่ใช่พอเปลี่ยนดาบเป็นแบบนี้แล้วเหมือนพลังเปลี่ยนไปแบบนี้พี่ฝน
อ๋อเปลี่ยนไปตามดาบ
อ๋อนี่ไงพี่เอกสามารถใช้ดินเหมือนพี่ฝนได้แล้วนี่ไง
เอาอันนั้นเป็นดินเหรอไม่ใช่ก้อนหินเหรอ
เป็นดินอะเหมือนเวลาใช้ดาบเสร็จแล้วตัวดินเองก็จะโผล่ขึ้นมาจากด้านล่างแบบเนี้ย
อ๋อ
ฟึบ
ใช้มาตั้งนานแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อแบบนี้นี่เอง
โอ้โอ้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้เหมือนเราได้ไป ได้ไปเป็นผู้กล้า
ใช่ จะได้เป็นผู้กล้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งจะเลเวลแค่ห้ากันเอง
ย้ายไปเป็นผู้กล้านี่
แต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกดีนะ เล่นได้เรื่อยๆ เล่นเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคนนะ เอาละนะ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนดีกว่าพี่ฝน
ใช่สำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย ไปเลย